สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตฟาร์มวัวที่อยู่ที่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ หญ้าก็ยังพอมีให้วัวกินอยู่ค่ะ แต่ในอนาคตนี่เราก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะคะ แปลงหญ้าที่เราปลูกเอาไว้จะเป็นยังไงค่ะ แต่ก็ยังโชคดีค่ะ ที่เราพอจะมีนาบ้าง เราก็ทำนาเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ ไร่ค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วทางเราก็จะ
สาวจอยตะกี้เลี้ยงอ้วนเล็กน้อยไปนี่โอ้
อัดฟางเอาไว้เป็นอาหารสำรองให้วัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะสังเกตเห็นได้ว่าฟางขาดตลาดแล้วก็มีราคาสูงมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาหลักของหลายๆคอกนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงวัวก็คือการขาดแคลนอาหารค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์คุมฝูงของเรานะคะ เจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้ค่ะ เจ้าล็อกกี้ Beefmaster ซี หนึ่ง เจ้าทรัม วัวสายพันธุ์ CHARBRAY ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเราได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยค่ะ สองตัวก็เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็ทำหน้าที่ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีแม่สาวที่ยังเป็นสัตว์ เอ่อ ไม่กี่ตัวค่ะ ก็เลยค่อนข้างจะไม่เห็นอะไรเด่นชัดสักเท่าไหร่ค่ะ พ่อพันธุ์ Beefmaster ซี หนึ่ง ของเรานะคะ สายแม่เป็นชาโรเล่อเมริกาค่ะ สายพ่อก็เป็น Beefmaster นำเข้าจากอเมริกาเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Beefmaster ซี หนึ่ง แต่ว่าเจ้าล็อกกี้ของเราก็มีเลือดร้อยนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ สำหรับคอกรวมนี้นะคะ จะมี ตัวผู้สองตัวค่ะ คือเจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแม่วัวสาวหมดค่ะ มีทั้งวากิว แองกัส แบงกัส Beefmaster ซี หนึ่ง แล้วก็ชาลูเล่ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเจ้าทรัมของเรานะคะ สายแม่นะคะก็คือชาลูเล่ค่ะ สายพ่อก็คือบรามัน ผลผลิตออกมาก็คือวัวสายพันธุ์ใหม่นะคะ สายพันธุ์ CHARBRAY ค่ะ สำหรับอาหารที่ทางเราให้กับวัวในคอกนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ จาก ซี พี ค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นหญ้าสด มีทั้งหญ้าลูซี่ หญ้าธรรมชาติ แล้วก็หญ้าเนเปียค่ะ แล้วก็จะมีเกลือแร่นะคะ แล้วก็น้ำดื่มที่ประจำอยู่ในคอกตลอดค่ะ ส่วนอาหารข้นทางเรา เอ่อ งดค่ะ เพราะว่า เรากลัวว่าเจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้จะอ้วนเกินไปค่ะ ถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปก็จะทำให้ลำบากในการ ผสมกับแม่พันธุ์ค่ะ เพราะแม่พันธุ์ของเรามีแต่ตัวเล็กๆ แล้วก็ยังเป็นสาวอยู่ค่ะ อันนี้คือความคิดของทาง Lert Farm นะคะ หลังจากที่พ่อพันธุ์หนุ่มของเรานะคะ เจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้มาอยู่กับ Lert Farm ได้ประมาณ ห้า เดือน ก็มีพัฒนาการที่ดีค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของลำตัวนะคะ มีการยืดตัวค่ะ แล้วก็ส่วนสูงก็สูงขึ้นค่ะ จะลดน้อยลงก็แต่ไขมันค่ะ เพราะว่าทางเรา ไม่ได้ให้กินอาหารข้นค่ะ ส่วนแม่วัวสองตัวนะคะ ที่เจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้ได้ทำการผสมจริงนะคะ แม่มะลิกับแม่เลซี่ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ยังไม่เป็นสัตว์ค่ะ มารอลุ้นกันนะคะว่าแม่เลซี่กับแม่มะลิจะท้องกับเจ้าทรัมหรือเจ้าล็อกกี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิบสอง คูณสองในสิบ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ